สบายดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ ออกจาก ไร่กาแฟโบโรเวนแล้วเนาะ
ค่ะมาเมืองปากซอง
หลังจากได้กิน กาแฟอิ่มหนำสำราญแล้ว เราก็จะเดินทางต่อไปเบิ่งน้ำตกเซกะตาม หรือเซกะตามตกมันว่า
อืม ชื่อ ชื่อลาวว่าเซกะตามตก เพราะว่า
มันมันตั้งอยู่พิกัดใด น้ำตกนี่
น้ำตก เอ่อ นี่มันอยู่ห่างจากปากซองประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบกิโลนี่ล่ะค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่ เอ่อ มี ในเอกสารของลาวนี่เขาบอกว่ามัน มันอยู่ในแขวงเซกอง
แขวงเซกอง
ค่ะ แต่ว่า เอ่อ ก็มีส่วนหนึ่งเขาบอกเขาไปดูใน Google Earth แล้วเขาบอกว่า แต่ว่า แต่ว่าคนจำปาสักนี่บอกว่ามันอยู่แขวงจำปาสัก
อืม
เขาก็เลยไปเช็ก Google Earth เลยรู้ว่า เขาอยู่ชายแดนเซกองกับแขวงจำปาสัก แต่ว่าอยู่ในจำปาสักหลายกว่า
แต่ก็ต่อเนื่องไปทางอัตตปือเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในที่ราบสูงบริเวณเด้
ค่ะ
เออมันก็เลยว่าแยกยาก การเฮ็ดเขตแดนเนาะ
เป็น เป็นน้ำตกที่คน คนก็มาบ่ค่อยถึงดอกค่ะ เพราะว่าหยัง
มันบ่มีมันบ่มีในโปรแกรมทัวร์
เอ่อ ค่ะ ทัวร์บ่ บ่อยากพามา เพราะว่ามันอยู่ไกลแล้วตอนนั้นทางมันเป็นทางลูกรัง
มันบ่คุ้มอยู่ไกล แม่น ไปแล้วก็ อิหยังก็มันบ่มันบ่มีการบริการเรื่องอาหารเรื่องอิหยังต่างๆ
ต้องกลับ ค่ะ
อยู่หั้นมันบ่คือน้ำตก ผาส้วม
แม่นค่ะเพราะว่า
ไม่ว่าน้ำตกตาดเยียงตาดฟานนี่มันมีบริการ
อาอัน อันนี้คือยัง เขายังเป็นธรรมชา ธรรมชาติล้วนล้วนอยู่
ธรรมชาติครับ
เพราะว่า
มันก็เลยบ่ อยู่ในโปรแกรมของทัวร์
ค่ะ
ครับ ไปเห็นแล้วความรู้สึกเป็นจั่งใด
ก็เป็นความงาม ท ของธรรมชาติค่ะที่ยัง
แบบธรรมชาติอืม
ยัง ยังอยู่
ยังบริสุทธิ์อยู่
ค่ะ ยังอยู่ไกล
อืม
ไกลคน คนยังอยู่ไกลอยู่ คือถ้าคนสิลงไปใกล้ใกล้เขานี่ เขาบอกว่าสิต้องเป็นประเภทนักปีนเขาเดะค่ะ
อ่าจั่งสิลงไปได้จั่งสิไปฮอดจั่งสิไปฮอดไอ้ตรงที่น้ำตกมันตก
ต้องต้อง ต้องปีนไต่ลงไป แม่นค่ะ
แม่นบ่
ถ้าไปฮอดหม้องนั้นเขาบอกว่างามงาม มันมีดอกไม้หิน
อืม
บางคนบอกว่าคือเมืองสวรรค์นี่พะนะ แต่ว่าถ้าจั่งเรานี่ลงบ่ได้ มัน มันมีความเสี่ยง มันมีความสูงชันเนาะ ลงไปแล้ว เอ่อ มันสิมีฝอยกระจายของ
อืม
น้ำตกน่ะค่ะ มันเลย เลยเฮ็ดให้ เอ่อ หินแถวนั้น พื้นแถวนั้นมีความชื้น
ความสูงนี่เขาว่าสูงตั้งร้อยห้าสิบเมตรเด้
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบเออก็ที่จริงแล้วก็บ่มีคนไปวัดได้ดอกก็สิโดยประมาณแต่นี้นะครับเอ่อตอนไปอัตตปือนี่ได้เราได้ข้ามแม่น้ำแม่น้ำนี่แม่น้ำเซกะตามแต่มันก็ไหลเชี่ยวลงไปเป็นน้ำตก
ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเมตรค่ะ ค่ะ โดยประมาณค่ะ เซกะตาม ค่ะ
ที่เราเหลียวเห็นนี่คือน้อยๆเด้แต่ว่าความจริงแล้วแม่น้ำเซกะตามนี่ก็ใหญ่เติบเด้
ค่ะ
เออจังสามารถไปสร้างเป็นเขื่อนเป็นหยังได้
อ่าคนลาวเขาเลยเอิ้นน้ำตก
อ่า
นะว่าเซกะตามตก เพราะว่าเป็น เป็นลำน้ำเซกะตาม แล้วมันมาตกลง
อืม
ตก
โอ้เซกะตามตก
เป็นน้ำตก จ้า ตกจากหน้าผา
ครับ
ตกจากหน้าผาสูงลงมา
น้ำตกหรือว่าตาดเซกะตามตก
ค่ะ
คือเซกะตามมันตกลงแม่นบ่
แม่นค่ะ
ก็เลยว่าเซกะตามตก
จ้ะแต่ว่าคนไทยสิเอิ้นว่าน้ำตกเซกะตาม
มีบางข้อมูลหนึ่งที่ได้มาก็คือว่าคำว่าเซตะกามนี่เอ่อเซกะตามนี่บ่แม่นภาษาลาวเป็นภาษาของชนเผ่าที่เขาใช้กันอยู่นี่
อืม ค่ะ ก็ก็คืออยู่ เพราะว่ามันอยู่เทิงที่สูงเนาะค่ะเนาะ
ครับ คำว่าเซอันแรกก็แม่นละเซแต่ว่ากะตามนี่อาจจะมีความหมายถึงเป็นชื่อของสัตว์เป็นหยังก็บ่รู้ละนะประมาณนั้นเป็นภาษาของชนเผ่าที่เขาอาศัยอยู่บริเวณนี้ล่ะอาจจะเป็นพวกละเวนก็ได้นะครับที่เขาเว้ากันเว้าถึงกันเมื่อวานนี้
เซคือ อืมค่ะ อืมค่ะ เอ่อ บริเวณพื้นที่น้ำตกนี่เขาบอกว่ามันสิมีพวกต้นมอสต้นหยังนี่ขึ้นงาม
ตรงตรง ที่มันตกลงแต่ว่าตรงที่เราไปถึงไปอยู่นี่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่แม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีต้นไม้ เอ่อ ที่เป็นลักษณะกาฝากเนาะค่ะ ขึ้นไปเกาะอยู่คือกล้วยไม้กล้วยหยังนี่งางามอยู่เดะค่ะ
อ๋อมัน แม่นแม่นเพราะว่า มันเย็นเด้มันเย็นมาจากพุ่นมันก็จะมีกาฝากมีหยังอยู่
ค่ะ มีกล้วยไม้มีหยังขึ้นค่ะ
เดี๋ยวตอนจะจบคลิปนี้นะจะได้ดูต้นไม้ใหญ่ๆนะครับซึ่งเป็นต้นยางอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่เราไปนี่น้ำน้ำตกนี่ถ้าพูดถึงว่าจุดชมน้ำตกนี่มันอยู่ติดกับถนน ลาดยางเลยก็ว่าได้เด้
ค่ะ
อ่าเพราะว่าจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปครับ
จอดรถแล้วก็ย่างย่างเข้าไปเบิ่งหน่อยหนึ่ง
ครับ
เราไปเดือนใดคะ
เข้าไปเดือนมีนา
น่ะค่ะ เราไปหน้าแล้ง เราไปหน้าแล้งนะคะ
ครับ
น้ำตกเราเห็นส่ำนี้ล่ะ ก็งามส่ำนี้ แต่ว่าเขาไปหน้าฝนนี่ มันแฮ่ง
มันมันก็น้ำหลายครับ
อ่าอลังการน้ำหลายค่ะ
เข้าไปคาบเกี่ยวระหว่างปลายกุมภากับมีนา
ค่ะ คล้ายคล้ายกับว่าถ้าเป็นหน้าฝนนี่ ตรงนี้สิเป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งเดะค่ะ เพราะว่ามัน สังเกตว่ามันมีคำเตือน คำเตือนที่เขียนติดต้นไม้ไว้เรื่องให้การให้รักษาความสะอาด
อ๋อ
ค่ะ คิดว่าเป็น
เก็บขี้เหี้ยนติ
แม่น เป็นการ
อืม
เอ่อ เตือนนักท่องเที่ยวน่ะค่ะ
แม่น
แล้วมันก็มี มัน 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 มันรู้สึกว่ามันเป็นลาน อั่น ที่ เอ่อ โล่งโล่ง สะอาดสะอาดอยู่เนาะค่ะเนาะคล้ายคล้ายกับว่ามี
แม่น
มีคนมาใช้พื้นที่บริเวณนี้
ตรงไอ้ตรงหน้าผาที่เป็น ที่ที่หันหน้าใส่น้ำตกนี่มันจะมีจุดถ่ายรูปอยู่ประมาณ สามสี่ จุด
ค่ะ
นอกนั้นก็สิมีอันแบบว่าต้นไม้ขึ้นมาบังแล้วก็สิมีช่อง คนก็สิไปถ่ายรูปอยู่หั่นจั่งพวกเราถ่ายนี่เลือกไปถ่ายช่องนั้นช่องนี้อ่า
อืม ค่ะ
เก็บภาพเอาไว้
ได้หลายมุม
ถามว่าไอน้ำตกนี่ขึ้นมาฮอดเราบ่
บ่ บ่ บ่ได้ค่ะมัน
บ่
มันไกลค่ะ
ไกลแต่ว่าเสียงของน้ำตกนี่ได้ยินบ่
คิดว่าไกล ได้ยินค่ะ
ได้ยินอ่ารอบหลังที่เราไปอัตตปือนี่แฮ่งได้ยินคักเพราะเราไปหน้าฝนเดือนสิงหาเด้
ค่ะ
ที่เราไปอัตตปือเราผ่านมา
ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่ก็อาจสิได้ไอ
เอออาจอาจอาจจะได้
อาจสิได้ไอน้ำน้ำอยู่เนาะค่ะเนาะ
เพราะว่ามันตกลงในหุบเด้
ค่ะ
หุบมันก็ต้องพุ่งกระจายขึ้นมาแม่นบ่ล่ะตามลักษณะของ
แต่ว่านี่ไปหน้าแล้งเห็นบ่ค่ะ เห็นพวกมอสพวกหยัง เขาบอกว่าดอกไม้หินงามงามเป็นดอกสีชมพูพะนะค่ะ อั่น ผู้ ผู้ที่เขามีประสบการณ์เขาไปเที่ยวมาใน
อืม อืม
ในช่วงหน้าฝน
แม่น
เขาปีนเขาไต่ลงไปจนซุมนักผจญภัยทั้งหลายเนาะ เขาบ่ย้านเขาไต่ลงไปหา
พวก ท้าทายทั้งหลายเนาะ
ค่ะ จุดที่น้ำตกลงไป
พวกเราเราก็ไปชมแวบๆอืมเบิ่งเหลียวเบิ่งน้ำตก <laughs> เพราะว่าเราไปแบบนักท่องเที่ยวครับบ่ได้ไปแบบนักผจญภัยครับแต่บางคนก็ที่เป็นพวกยูทูบเบอร์นี่เขาก็ลงทุนเติบอยู่เดะเขา
เก็บภาพ ค่ะ เราเก็บภาพคือคล้ายคล้ายกับว่า เอ่อ อยู่นี่ได้
เข้าไป
ได้ยินเสียงคือเสียงช้างนี่ค่ะ
เอาแล้วเอาวางซั่นติ
แม่นค่ะ ช่วงหนึ่งเสียงคล้ายคล้ายเสียงช้างร้อง ก็แต่ว่าก็บ่แน่ใจเป็นเสียงที่ดังออกมาจากทางหุบเขานี่
เออ อันนี้เพราะอันใดก็
ห้ามถิ้มขี้เหงื่อละลาย
สะทราย
ติ
สะทรายหมายความว่าบ่เป็นที่เป็นทาง
<laughs> จ้ะ
เอ่อกินหยังก็ถิ่มๆลงไป
ภาษา ค่ะนั่นล่ะนั่นมัน
ภาษาลาวเรา
อั่นเราเลยรู้ว่าตรงนี้นี่เป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวมา
พากันยืนอยู่มื้อนี้
แม่น
เที่ยวอยู่
คือ
สิแม่นไทลาวล่ะ คน คนลาว
ม่วนเบิ่งน้ำตก
เพราะ
ต่อไปนี่น่าจะได้ดูคลิปค่อนข้างจะยาวเติบเดะ
เซกา เป็นน้ำตกที่สูงที่สุด
ค่ะ
เราก็
ในประเทศลาวคือ
สิบรรยายเท่าที่จำเป็นเนาะ
จ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ปล่อยปล่อยให้
ผมบ่เชื่อดอกเพราะ มันบ่ได้ลงไปวัดเนาะ
ปล่อยให้คลิปนี้นำเสนอเรื่อง
จ้ะ
การลงไปหันนี่สิขึ้นมาได้
ราว
ได้ค่ะ
นี่ เขาบอกว่า ใส่เวลา
อ้าว อาจารย์สุนาดมยาแล้วค่ะพี่สุมิน
อาจารย์สุนาว่า
เออเริ่มแล้วเริ่ม
อา
สามมือ
ดมยาเฮ็ดหยังน้อ
ผมว่าสามมือเกิน
นั่นโอ
<laughs> พี่สุมินบอกว่าดมยาเฮ็ดหยัง
้บอกแล้วว่า
ซ้ำเมื่อ
จ้ะ
เบิ่งน้ำตกพุ่นเนาะ
บ่ธรรมดาครับเป็นน้ำตกที่
<laughs> อ้าวดมยาอีกแล้ว
สวยงามและก็ใหญ่
เริ่
<laughs>
นี่
มแสดงว่าเริ่มมีอาการแล้วบ่
ภาวะของ
ค่ะ เพราะว่า เส้นทางนั้นขี่รถขึ้นเขา
หน้าแล้งแต่ว่าขันฮอดยามหน้าฝนมานี่ คิดเบิ่งมวลน้ำตก
ปีนลงมาไกลเติบอยู่ได้จากปากซ่องลงมาเลย
ก็เสียดายอยู่เฮามีเวลาจำกัดถ้ามีเวลาหลายนี่นะครับ
คันที่ดีที่ดีลงมาอยู่
น้องคนได้พาคุณสมชายคุณสุนาบ่าวต้อย
แต่เพิ่นเว้า อิหยังกัน
กับคุณรักนี่ไปกลางเต็นท์นอนเลย ปลา
เออ
ปลากระบืดอะปลา
จ้ะ
น้ำตก
บรรยายไง
น้ำตก เซ
เว้าจบเป็น
กะตาม
ดมยา
กด
ตก
บ่หยุดเลย
ไลค์ค่ะ กดไลค์
กดไลค์ให้เลยครับ
ผู้เว้าก็เว้าบ่หยุดผู้ดมยาก็ดมยาบ่หยุด
สุดยอด
<chuckles> แต่ว่ากดไลก์ให้อยู่
ครับ
น้ำตกเซกะตาม
กดไลค์ให้อยู่บ่
<chuckles> กดไลก์ให้อยู่ค่ะ
อยู่รอยต่อระหว่างแขวงจำปาสักกับอัตตปือ ทางผ่านไปอัตตปืออยู่กับเส้นทางแต่ว่า
ลมพัดเย็นสบาย
เฮาบ่สามารถลงไป เห็นน้ำตกนี่ได้
โอ้มีลมตัว
ภายในเวลาอันจำกัดที่ลงไปนี่ต้องใช้เวลาประมาณทั้งขึ้นทั้งลงเอาจักครึ่งมือเอาหรือมือหนึ่ง
ค่ะ
นะครับวันนี้น้ำตกเซกะตามตกนะครับสปป.ลาวสุดยอดดีๆครับ แค่เห็นก็มีความสุขกดไลค์ให้เลยครับ
กดไลค์ กดไลค์
สภาพ มันคือบ่คนละอย่างกับเราเนาะ
อืม
ของเรามีดอยอินทนนท์แต่ว่าบ่เป็นตาขึ้น
อันนี้ใส่กล่องในแนวตั้งครับ
ค่ะ
ว่าไปบ่เกิดสู้
มุมหนึ่งของน้ำตกเซกะตามตก นะครับ
อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่
ถือว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่เหลียวเห็นแล้วก็
เออ ที่เห็นสายน้ำที่เห็น
อาจจะเป็นมุมที่นักท่องเที่ยวชอบ
ไม่ธรรมดา
ค่ะ
มาถ่ายแล้วเนาะ
มันมันงดงาม
ค่ะ
เขาเอิ้นว่ามุมหยังมุม
ค่ะ
บรรยายบ่ถูกหรอกบรรยายได้อย่างเดียวว่ามันงาม
นิยมติ ประมาณนั้นเนาะ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาสิไปอัตตปือก็แวะได้
เพราะว่ามันมองเห็นน้ำตกมันค่อนข้างจะเปิดดี
ติดกับทางดำเลย ไม่ยากแต่ว่ายากอย่างเดียวคือลงไปเล่น
มีก้อนหินให้นั่งนำค่ะ
ต้องไปเล่นว่าติ
<chuckles>
ลงไปเล่นลงไปนอนใช้เวลาอยู่วันนี้น้ำตกเซกะตามตก
จุดเช็กอินเนาะ ถ้ามาถ่าย
สปป.ลาวซึ่งอยู่ระหว่างแขวง
กดไลค์
จำปาสักกับอัตตปือ
โอ้กว้างว่าซั่น
ค่ะ
ครับน้ำตกเซกะตามตกสุดยอดดีๆครับกดไลค์ให้ครับรัวๆจึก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 
ไลค์รัวๆ
เบิ่งน้ำตกแล้วก็สิ
ลาก่อนนะจ๊ะ
พากันเดินออกมาตัวสิกลับไปตัวนี้
ค่ะ
น้ำตกเซกะตามตก
เซกะตาม แปลว่าไหนมันเนาะเซกะตาม
เซเซเป็นชื่อแม่น้ำ
ตามแม่น้ำนั่นแหละ
เอาเซเป็น
พอเบิ่งคลิปจบเราก็สิให้เบิ่งพวก
คำเรียกแม่น้ำ แต่ตามตกนี่หมายความว่าตกลงไปจะตาม
เอ่อ ต้นไม้ใหญ่ๆ
คลิปนี้ลงทุนเป็น
ขึ้นบ่ได้
เนาะ
ล้านล้าน <chuckles> ล้านล้านกีบจ้า
ต้นยางต้นหยังที่
เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
คล้าย ๆ กับว่า
เขา มันเห็นตัวเห็นเป็นขอเขาเขียนข้อห้ามข้อหยังไว้เด้
ค่ะ ต้นไม้ใหญ่
ม
ยัง ยังหลายต้น
ีมีที่ บริเวณที่เขาเจ้า คล้ายๆว่า ไปเป็นเขต พัฒนาอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ล่ะ เขาเจ้ากันไว้ร้อย เฮกตาร์
อืม ค่ะ
ร้อยเฮกตาร์ก็คือเจ็ดร้อยไร่นั่นล่ะ เดี๋ยวมันจะมีป้ายให้เบิ่งอยู่เบิ่งต้นไม้โอ้อุดมสมบูรณ์เนาะ
งามเนาะค่ะ
ไปกิ่งก้านสาขาลูกโลกสีเขียวคือสิมักเนาะ แบบนี้
ค่ะ มักปานหยัง
ท่านอาจารย์เคยถามเฮาอยู่ได้ว่า อ่ะถ่ายมาจากไหน ลาถ่ายมาแล้วก็บอกหน่อยนะว่าถ่ายมาจากไหน
อ๋อ ท่านอาจารย์บุญยงติค่ะ
ใช่ จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ ผมโน้ว่าอยู่ใส่ต้นไม้ไง ต้นไม้พวกนี้ก็ขึ้นอยู่เลาะทางหรือเลาะถนนนะที่เข้ามาครับ
ค่ะทางทาง ทางย่างเข้าไป
ถ้าย่างเข้าไปทางออกแล้วก็ถนนใหญ่นี่จะเห็นครับ มีต้นหนึ่งซึ่งเป็นต้นไม้ที่ มีป้ายป้ายบอกเขต
ค่ะ
มันอ่านได้อยู่น้อยๆหนึ่งเดี๋ยวนะกำลังสิขยายเบิ่งว่าอ่านไว้จังได
อ่านภาษา ภาษาลาวบ่ค่อย
เป็นเป็นภาษาลาว
ถนัดค่ะ
พัฒนาดอกเพราะว่าไอ้เด้ ขอบเขตฟื้นฟูอ๋อ
ป่าแบบธรรมชาติ
อืม
ในเขตสัมปทาน เขื่อนไฟฟ้า
ซี่ก็ตาม
เซกะตาม เซน้ำน้อย
โอ้
จำนวน หนึ่ง
หนึ่งร้อยเฮกตาร์
เอกตาร์ หนึ่งร้อยเอกตาร์ติค่ะ
อืม คือคือเจ็ดร้อยไร่นะ เพิ่นใช้ภาษาที่แต่ว่าทางนั้นจุดนั้นมีอันนึงว่า อีกทิศหนึ่งจุดสวนกล้วยของประชาชน
โอ้ <laughs> ละเอียดเนาะ
<laughs> ละเอียดละเอียด
เออละเอียดเอา ห่า ห่าเขาเซาเฮ็ดกล้วยเฮ็ดจั่งใด
เบิ่งเบิ่งนี่ต้นไม้ใหญ่
ห่าเขาเซาปลูกกล้วยหม้องใด
ก็บ่รู้คือกัน
เออ เนาะ โอ้ ตอนนั้นปี ปีที่ไปวัดน่ะเขาปลูกกล้วย
เออก็บ่
ปีรุ่นห่าเขาปลูกอ้อยหมู่นั้นเดะ
นี่ต้นไม้ใหญ่นี่
นี่ ต้นนี้นี่สิมีลักษณะคล้ายคล้ายกับว่าคน
มีมีศาลเด้
ค่ะ เหมือนกับว่าคนมา ผูกผ้าไว้แล้วก็มีธูปเทียนมามาไหว้น่ะค่ะ
เอ อ
มากราบมาไหว้เป็นต้น อาจสิเป็น ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
อาจารย์สมชายไปรออยู่แล้วสงสัยเฮาจะจะต้องได้ขึ้นรถ
ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้สิมี
อ่านี่นะศาลเจ้าขึ้น
ค่ะ
ขึ้นรถเนาะ
ศาลพระภูมิอยู่ตรงนี้เนาะ
ไปที่น้ำตกตาดเยี่ยงกับตาดฟ้านต่อในมื้อนี้ก่อนที่จะเดินทางไป
ที่ ค่ะ
เมืองโขง
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับสบายด
สวัสดี สีบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ